บริษัทบูฟาโลจำกัด ฝ่ายคลัง สภาพแวดล้อมของหน่วยงาน มีการแบ่งฝ่ายงานที่ชัดเจน บุคลากรในหน่วยงานมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เมื่อมีปัญหาคอยช่วยเหลือกันเสมอ วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด มีการทักทายสวัสดีกันเมื่อตอนเจอกันและจากกัน การแต่งตัวระหว่างพนักงานรายเดือนกับพนักงานรายวันแตกต่างกันชัดเจน พนักงานที่ได้รับมอบหมายกรอกข้อมูลสินค้าคงคลังลงคอมพิวเตอร์ เดินรับส่งใบ PO รายการสินค้า ถ่ายเอกสาร และทำลายเอกสาร ปัญหาอุปสรรค โทรศัพท์ของฝ่ายคลังที่ต้องใช้ในการถ่ายรูปและสรุปผลการดำเนินงานมีเครื่องเดียว จึงทำให้เกิดความล่าช้าในการปฏิบัติงาน การแก้ไขปัญหา แจ้งกับหัวหน้าฝ่ายคลังเพื่อขอยืมโทรศัพท์ส่วนตัวมาใช้ในการสรุปผลการดำเนินงาน แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ หมั่นทำความเข้าใจเกี่ยวกับงานที่รับมอบหมาย และตรวจสอบความถูกต้องของงานทุกครั้ง เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการปฏิบัติงาน ประเด็นใฝ่รู้ คำถาม อยากทราบว่าใบ PO คืออะไร คำตอบ ใบ PO คือเอกสารที่แสดงถึงข้อตกลงกับผู้จัดจำหน่าย เพื่อซื้อสินค้าหรือบริการ เอกสารใบ PO ยังช่วยติดตามใบสินค้าที่ทำไว้กับใบสั่ง รวมถึงการลงบัญชีแจ้งหนี้ของผู้จัดจำหน่าย ที่ผู้จัดจำหน่ายออกบิลตามสั่ง เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ได้ค้นพบในหน่วยงาน การจัดเก็บข้อมูลรายการสินค้าคงคลังด้วย Big Data เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้สามารถใช้ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้สามารถเข้าถึงความต้องการของลูกค้าได้มากที่สุด